วันนี้จับสมหวังอาบน้ำนะครับ <laughs> อาบให้หมดทุกตัวเลยนะครับวันนี้ ลูกแมวส้มแมวส้มก็อาบนะครับ อันนี้อาบน้ำให้แล้วนะครับ สะอาดเลย สะอาดเลย เออเออ เออ เออ
เหมือนรู้เลย วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณเอกสิทธิ์นะคะ ที่ส่งอาหารมาให้หนึ่งกระสอบ ขอบคุณค่ะ เอ้ย ร้ายบอก
อืม
อ้าว
อ่า
ใครนั่งเฝ้าได้กินก่อนเพื่อน เดี๋ยวไปหามาเทให้ก่อน เอ้าไม่เอาไว้มาจากไหน
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูดาวไว้หน่อย เมื่อ
ดูอาบน้ำให้แทนที่จะขาวกว่าเดิมทำไมมันดำกว่าเดิม
<laughs> เอามาเอาน้ำให้ทุกตัวเลยนะครับ
ไปทำอะไรมา ไม่เอาไว้ไปทำอะไรมา สมบูรณ์มันสายเหลือง
อยู่กันครบไหมเนี่ย ขาดพี่สมหวัง เนาะขาดพี่สมหวังเดี๋ยวไปตามหาสมหวัง อืม อืม อ๋อไม่กิน ไม่กิน <laughs> สารไหมเชเจ สารไหม
สาม
<laughs> อาบน้ำเรียบร้อย
หางกุด ตัวเล็ก
ตอนนี้ เริ่มคุ้น
มันทะลุเลย
เริ่มทันแล้วเลย เกาค้างให้ชัดเจนให้คุณเกาค้างเออ เออ เดี๋ยวให้ชินเอาไปนอนด้วยไหม <laughs> ให้อยู่กับแม่ ที่เดิม ที่เดิม ไหนดูหน้าสมหวังหน่อย <laughs>
สมหวังก็อาบน้ำเหมือนกันนะ
เออ
นี่เราไหมครับ
<laughs> เอานะปะ
ไป
ไปนอนแล้ว
ไปแล้วครับ เข้าคอกแล้วครับ
อืม
วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สมหวังไปกินอาหารกับน้องต่อแล้ว ไป
อ่าไปไปไป
ไปเร็ว